สวัสดีค่ะ วันนี้แดดออกนะคะเพื่อนๆ ไปห้างนะคะ ห้างลิเก้นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ เดินนะคะ ตรงนี้นะคะ เดินออกกำลังกายพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ อากาศดีมาก ธนาคารนะคะ ธนาคารนะคะ ยืนหน้าธนาคารนะคะ ธนาคารนะคะ แต่เงินไม่มีนะคะ แค่ยืนหน้าธนาคารเฉยๆ พี่น้องเอ้ย รถก็หลายนะคะ อันนี้ห้างนะคะ โอ้ย เป็นหวัดพี่น้อง ได้ขี้มูกขี้หูขี้ตาเต็มหมด ห้างนะคะ เต็มเลยพี่น้องหนาว เพื่อนๆนะคะ ต่างประเทศนะคะ มาทักทายกัน โอ้ย พี่น้อง หนาว เย็นเย็นเย็น เย็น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 บ่ได้ โอ้ย โอ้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  พี่น้อง นะคะ ข้ามถนนวิ่งข้ามถนนเลยนะคะ พี่น้อง นี่ห้างลิเกเด้อพี่น้องเด้อห้าง ห้างใหญ่อยู่แถวนี้แหละพี่น้อง โดนแล้วบรรยากาศดีดีพี่น้อง แต่ว่าเย็น มูกออกขี้มูกขี้มูกขี้มูก ขี้มูกขี้มูกออกพี่น้องเอ้ย อากาศเย็น แม่ก็แดดออกนิดนึง มาซื้อ พี่น้องเอ้ยสิต้มก๋วยเตี๋ยว มาซื้อผักขึ้นฉ่าย มาซื้อผักถั่วงอก แล้วก็มาซื้อ เส้นหมี่นะคะ ต้มก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็หัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าเส้นหมี่ไปต้มก๋วยเตี๋ยวนะคะเพื่อนๆ เดินไปเดินมาได้ห้าพันพอดีพี่น้องเอ้ยเบิ่งห่าง ห่าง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  เดินจากบ้านมาพี่น้อง เดินมาแต่บ้านแปดนาทีพี่น้อง โอ้ ปีนี้แก่หลายพี่น้องเอ้ยเฒ่าหลาย ปีนี้เฒ่าหมกมุ่น แก้มก็โยดแล้ว อ้วนขึ้นแล้ว พุงออกแล้ว บ่ห่วงสวยเลยพี่น้องปีนี้มาดามบ่ห่วงสวยเลย รถมารถมารถมา โอ้ พี่น้อง ร้านแขกพี่น้องร้านแขกเด้อ อากาศเย็นบ่ได้ปวดเหี่ยวพี่น้องเอ้ย เซ็งหลาย โอเคเดินได้ เดินได้แล้วจะถึงร้านแขกแล้วนะคะ พี่น้อง ร้านมุสลิม บ่ได้ถ่ายโดนแล้วได้ถ่ายให้เบิ่งซื่อดอกพี่น้องเอ้ย จับบ่ได้มือมันเย็น <laughs> เดี๋ยวให้ดูนะคะ ร้านเอเชียนะคะเพื่อนๆ ร้านเอเชียนะคะ อันนี้ก็ห้างนะคะห้างสปอร์ตนะคะ อืม อ๋อ ส้มส้มส้มอะไรเนี่ย พี่น้องส้มหยังคือสีแดงใจไว ส้มอีหยังพี่น้องคือแดงใจไวสิ <laughs> ส้มแดงส้มแดง แซ่บบ่ล่ะพี่น้องคือสิเปรี้ยว โอ้ยสี สีไปตาแดง เอออันนี้หวานนะคะ หวานนะคะโลยี่สิบสี่นะคะ หวานนะคะ อู้หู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  แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมแตงโมแตงโม <laughs> สวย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  เคาะเคาะเคาะ อือพี่น้อง พี่น้อง <laughs> มันหนักพี่น้องเอาเมียบ่ได้ เอากลับบ่ได้ อืม พริกนะคะ พริกแล้วก็ถั่ว ถั่วนะคะ โอ้ถั่วแล้วก็พริก โอ้ย เปียตะกร้าก่อนพี่น้องไปเอ้ยเริ่มตะกร้าหน่อย เปียตะกร้ากันหนอกพี่น้องเนอะ ตะกร้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจ้าเนาะหนุ่มนะคะหนุ่มนะคะฮัลโหลฮัลโหล
Hallo, hallo.
เจ้าของบ้านเจ้าของร้านนะคะบิ๊กมันนะคะ อืม น้อง จะทำก๋วยเตี๋ยวนะคะแล้วก็แกงไตปลาพี่น้องเอ้ย อันนี้ก๋วยเตี๋ยว หัวไชเท้านะคะ อ่า น้องหัวไชเท้าหัวไชเท้า ถั่วงอก อ่าถั่วงอกไม่สดเลยนะคะ อืม เดี๋ยวนะคะ มะม่วงมะม่วง ค่ะ อืม ทำก๋วยเตี๋ยวดีหรือทำแกงไตปลาดีเนาะ
Okuldan çıkıp okul servisinden Fenerbahçe'ye giden öğrenci arkadaşım. Okulda dersler çok yoğun. Dinlenmek için eve gidiyorsun ama evde ders çalışmaya devam ediyorsun. Hazır yarın okul yokken bence sen ailene söyle, güzel bir sinemaya git. Sen bu konuyu düşünürken ben de senin enerjini
อื ม มะม่วงมะม่วงมะม่วง
Eğlence ve müzik.
อุ้ย มะละกอก็มีนะคะ สดๆนะคะ มะละกอนะคะ สดๆนะคะ ลูกใหญ่อย่างนั้นเลยพี่น้องเอ้ย มะละกอฮอลแลนด์ โอเคนะคะ บ๊ายบายทักทายกันใหม่นะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ Norway นะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย รักทุกคนขอเลือกของกันพี่น้อง